แม่ทำอะไรน่ะ
ทานข้าว
หนูทำอะไรให้แม่กิน
หูหมูผัดพริกสด
เหรอหูหมูผักพริกสดเหรอื
ค่ะ อ ม
โอ้ น่ากินมากเลย
แม่หัวเราะ
แล้วแม่กินแล้วยัง
อร่อยไหมแม่ชิม
แม่ชิมยังชิมไหมยัง
แม่เน้นปูเค็ม
โอ้ดูดิตักข้าวกินอย่างกับเด็กอายุสิบสี่นะดูสิไหม
แม่ชอบปูเค็ม
กินเคี้ยวแบบแข็งแรงเลยนี่นี่นี่หมวยก็ผัด หมูผัดพริกนะ หัวหมูใช่ไหมหมวย
ใช่ค่ะ
หัวหมูผัดพริกแล้วลองชิมยังอร่อยเปล่า
ชิมแล้วค่ะ
อ่านั่งคุยกับแม่ดิ นั่งคุยกับแม่ดิว่า
แม่มองแม่กิน
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมแม่อร่อยไหม แม่อร่อยไหม อร่อยนะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยมากๆอร่อยมากๆอ้าวหมวยไม่กินข้าวกับแม่เหรอ
อร่อย น้ำลายจะไหล เดี๋ยวสิคะรอก่อน
เอารอก่อนนะ
เพิ่งผัดเพิ่งเสร็จ
อ๋อเหนื่อยอ๋อเหนื่อยร้อนๆเลยใช่ไหม
เพิ่งผัดเพิ่งเสร็จ อืม
ร้อนๆเลย แต่แม่
อ๋อแข็งอ๋อหมูหูหมูมันแข็งพ่อต้องกินตรงนิ่ม
นี่อะไรเนี่ย ไม่อุ้ยไม่แข็งลองชิมไม่ยังไม่แข็งเลยนะนิ่มนะ
ๆมันอ๋อมันเป็นก้าไอเป็นกระดูกไง
เออดูนิ่มๆกินอย่าไหนแข็งอย่าไปกินมันตรงไหนมีกระดูกอย่าไปกินมัน
มันเป็นกระดูก นี่อัน อันนี้ก็นิ่มเนี่ยอ๋อนี่ก็กระดูกอันนี้อันนี้แม่อันกระดูก
เออ อันนี้หูเตอป้อยไก่นะตุดจัดจะตรุษจีนแล้วเราก็ต้องกินหมูนะแม่นะ
อืม
ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน ใช่ไหม เออ
แม่บอกว่าถ่ายทั้งวันแล้วนะวันเนี้ยตั้งแต่ตัดผม
เออ เออ โอเค สิงจีโยอีสิงลี่หัวใจ
นิ่มนะ นิ่มแล้วนะ
นี่